สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ บรรยากาศค่อนข้างจะมืดๆ จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าบางช่วงตอนเที่ยงฝนตก ท้องฟ้ากำลังแจ่มใสออกพี่น้อง แต่ว่าอากาศยังนิ่งอยู่ รู้สึกว่าจะอบอ้าวอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ถึงว่ากับเย็น สิว่าร้อนก็บ่ว่าร้อนพี่น้อง เป็นอากาศนิ่งๆ บรรยากาศของโลกมนุษย์เฮาเปลี่ยนไปเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งนกลงก็หลายเพราะนกพี่น้องมื้อนี้ เป็นดำๆ เลยพี่น้อง นก คู่แข่งกันกับกระรอกน้อย <laughs> แย่งอาหาร ผมย่างมาเมื่อกี้ เบิ่งเพิ่นแล่นเข้ามาหาพี่น้อง สงสัยจะหิว อันนี้ มาแล้ว บ่ได้มาเล่นนำตั้งหลายมื้อพี่น้อง เพราะว่างานเร่งหลายหว่างหนึ่งนี่ผมก็ได้ทำงานประจำค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง เฮ้ย หยัง โอ้ กระรอกน้อยอยู่เทิง กระรอกน้อยกินหมากไม้อยู่เทิงพี่น้อง ที่จริงหมากไม้อยู่สวนแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะเริ่มแก่ กระรอกน้อยก็เริ่มจะกินได้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังบ่ได้แก่เต็มที่ โอ้ นกย้านหยัง โอ้ เขาจะจูงหมามา นกแตกบึ้มเลย บางคนก็ก่อกวนพี่น้อง คนที่เขาเจ้าบ่มัก คนที่เขาเจ้าบ่มักกระรอกเขาเจ้า เพราะว่าบ้านเขาเจ้ามันหลาย เขาเจ้าบ่มัก เขาเจ้าก็ไล่คือกันพี่น้อง เอาหมามาไล่เล่น เพราะว่าเขาเจ้าแพงหมา แต่ละบ้านเลี้ยงหมาไว้เต็มพี่น้อง บ้านหลังละโตสองโต เลี้ยงหมา แพงหมากว่าลูกพี่น้อง เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวให้หมา ยามเขาเจ้าพามาออกกำลังกาย เขาเจ้าก็มาปล่อยหมา ที่จริงเขาเจ้าก็บ่ได้ปล่อยโซ่ไล่ดอกพี่น้อง เขาเจ้าก็ล่ามโซ่อยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮ็ดให้หมามีความสุขเนาะ คล้ายๆ ว่าให้หมาไล่เห่า กระรอกกระแต กระรอกกระแตก็แล่นขึ้นกกไม้ เขาเจ้าก็มีความสุขนะพี่น้อง ความสุขของคนเฮามันก็แตกต่างกันเนาะ เขาเจ้ามีความสุขกับสัตว์เลี้ยงเขาเจ้า สัตว์เลี้ยงเขาเจ้าได้ห้าวได้หันใส่กับกระรอกกระแต ได้เห่า เขาเจ้าก็ม่วนไปอย่างหนึ่งพี่น้อง คนเฮามันม่วนไปคนละอย่างละแนวเนาะ <coughs> อันนี้มาเลย แล่นเป็นหนๆ อยู่บัดนี้ นกกวนเพิ่นนำนะพี่น้อง เพิ่นก็ค่อนข้างจะย้าน ที่จริงกระรอกน้อยค่อนข้างหลายครับ แต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะเก็บภาพลำบาก เอ้า เป็นหยังคือลอยไปนั่นน่ะบัดนี้ เพราะว่าถืกก่อกวนหลาย กระรอกน้อยก็เริ่มย้าน แก๊งนี้มีแต่สีดำเลย จักนกจักกระรอก ละเบิ่งบ่ออกเลยพี่น้อง เอ้า เอา จิกกันซะเนาะ จิกกันซะเนาะ ปกติแล้วนกอันนี้ดื้อเด้พี่น้อง ผมเคยเลี้ยงปลาอยู่หลังบ้าน ขนาดปลาทองผมเลี้ยงไว้อยู่สระหลังบ้าน ปลาทองบ่กล้าออกจากต้นผักบัวเลยพี่น้อง หลบอยู่ใต้ใบบัว เพราะว่านกอันนี้จิกพี่น้อง อันนี้มาเอา ผมเคยเอาปลาซิวไปเลี้ยงไว้ ว่าจะเอาไว้ถ้าตึกปลา เคยเอาไปปล่อยไว้เคิ่งคุถังน้อยพี่น้อง นกอันนี้ลงสองมื้อสามมื้อเกลี้ยงเลย เพิ่นกิน มีหยังติดหัวเพิ่น ง่าไม้ เชื่องขนาดแก๊งนี้ก็ได้ สายตาอ่อนโยนดีขนาดพี่น้องตัวนี้ เป็นกระรอกน้อยที่ว่าเป็นตาเชื่องอยู่ ไอ้ ขี้เหงื่อปกตา <laughs> ไปเลย ได้ออกมาเล่นนำแต่ละมื้อก็มีความสุขพี่น้อง ต่างเอาอาหารมาแบ่งปันให้เพิ่นกิน เฮาเห็นเพิ่นมีความสุข เฮาก็มีความสุขคือกันพี่น้อง ถึงว่าเฮาจะบ่ได้เลี้ยงเพิ่นมากับมือ หรือว่าบ่ได้คลุกคลีทุกมื้อ แต่ว่าก็เกิดความคิดฮอดพี่น้อง บางเทื่อไปช็อปไปซื้อของก็ไปเห็นถั่วดิน ย่างกายหม่องเขาวางขายถั่วดินบ่ได้พี่น้อง <laughs> อยากเก็บมาสะสมไว้อยู่ในรถ แม่บ้านผมก็จนถาม จะซื้อมาเฮ็ดหยังกะด้อกะเดือ ซื้อมาถิ่มไว้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาไปเห็น เฮาฮู้แล้วว่ากระรอกน้อยมักกิน เฮาก็อยากซื้อมาเก็บไว้ในรถเนาะ เพราะว่าก็บ่รู้ว่ามื้อใดเฮาสิได้ผ่านไปผ่านมาน่ะพี่น้อง บางเทื่อมีธุระกายไปกายมา เฮาก็แวะเข้ามาเล่น ต่างเอาอาหารมาแบ่งให้เพิ่นกิน เอามากองกองไว้นำกกไม้ หม่องใดที่เพิ่นเคยลงมากินนะพี่น้อง กระรอกน้อยเพิ่นก็ฉลาดพี่น้อง เพราะว่าหม่องใดจุใดที่เพิ่นเคยได้อยู่ได้กิน เพิ่นก็จะแล่นไปต้นไม้ต้นนั้นตลอดพี่น้อง โอ้ กำลังแตกออกมาเต็มเลยพี่น้อง จุนั้นมีแต่สีเทาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเล่นนำจุสีเทากัน แต่กี้ตอนผมเข้ามาคลุกคลีใหม่ๆ สีเทาค่อนข้างเชื่องพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากย้านพี่น้อง บ่รู้ ก็เป็นธรรมดาเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นถูกไล่แกล้งไล่กวนดุๆ เขาก็ย้านเป็นธรรมดา เพราะว่ามันก็บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮาดอกพี่น้อง สัตว์โลก ถูกคนก่อกวนหลายก็ขี้ย้าน กวนทุกมื้อทุกมื้อหลายก็วุ่นวายเนาะพี่น้อง แต่ว่ากระรอกน้อยเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างฉลาดพี่น้อง สามารถแอบแฝงอยู่นำมนุษย์เฮาได้ เอ้า ลอยไปแล้ว ขี้คร้านฮอดย่าง เอามาเอานี่ บ่นั่งนำพี่น้อง เพิ่นย้าน เดี๋ยวต้องรอหมู่เพิ่น ถ้าเกิดหมู่มาเพิ่นก็เริ่มหยับเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง ถมไว้ โอ้ แสดงว่าอิ่มแล้วพี่น้อง เก็บเม็ดถั่วไปถมไว้ เอาไปถมไว้ เอามือปกไว้ เอา เอา มาขอใหม่ นี่แหละที่ผมยังสงสัยว่ากระรอกน้อยเพิ่นเป็นหยังจึงมีพฤติกรรมแนวนี้ น่าศึกษา น่าเรียนรู้ขนาดพี่น้อง จะบ่เห็นบ่เม็ดถั่วนะ จนสิจุปากจุพิศพ <laughs> ไปถมไว้มันก็บ่เหลือดอกพี่น้อง เพราะว่าหมู่หลาย กระรอกน้อยอยู่ในสวนแห่งนี้ก็ค่อนข้างหลายครับ เพราะว่าเพิ่นไปถมไว้ ตัวอื่นมาติดกลิ่น เขาก็มาควัดกินคือเก่า แต่ว่ามันก็เป็นพฤติกรรมของเขาเนาะพี่น้อง เป็นพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่น่าเรียนรู้ น่าศึกษาพี่น้อง มาแล้ว บ่นิ่งพี่น้อง กระรอกน้อยมื้อนี้ กระรอกน้อยอยากฮนโพด ขนาดโตหนูท้องขาวอันนี้ <laughs> ก็ยังบ่นิ่งพี่น้อง ปกติแล้วเพิ่นสิกินเชื่องช้าขนาดนั้น แต่มื้อนี้โดดออกโดดเข้าบ่ยอมนั่ง เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ได้มาเล่นนำกระรอกน้อยนะ ทำงานมาเมื่อยๆ เฮาได้มาเล่น มานั่งเบิ่ง ได้เอาอาหารมาแบ่งปันให้เพิ่น เฮาก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งเนาะครับ เป็นความสุข เป็นการแบ่งปัน เห็นเขากิน เขาอิ่มหนำสำราญ เฮาก็มีความสุขทางใจไปพี่น้อง เป็นความสุขทางใจที่เกิดขึ้นแบบเต็มอิ่มนะพี่น้อง เขาได้กินอิ่ม เฮาก็อิ่มใจพี่น้อง มีความสุข ยิ่งออกมาเห็นมื้อใดเพิ่นถูกก่อกวน เขาอยู่ยากอยู่ลำบาก ก็เกิดความสงสาร เกิดความหลิโตนพี่น้อง ก็แปลกอยู่ ทั้งๆ ที่เฮาบ่ได้เลี้ยงเพิ่นกับมือมาเอง แต่ว่าเฮาก็มีความฮัก มีความสงสารพี่น้อง มีความผูกพัน อยากจับเนื้อต้องโตเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ว่า <laughs> จับบ่ได้ ย้านเพิ่นกัด อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้ระแวงพี่น้อง เคยมีเจ้าตุ้ยนุ้ยที่ผมเคยเอามือลูบหลังเพิ่นเบิ่ง แต่ว่านั่นเป็นช่วงหน้าหนาวพี่น้อง ผมเอามือลูบหลังเบิ่ง กระโดดปึ้งเลย <laughs> เพิ่นย้าน แต่ว่ามวลนี่คือสิแตะบ่ได้พี่น้อง เข้ามาใกล้เฮาอยู่ระยะหว่างศอกหว่างหยังนี่ แต่ว่าคือสิจับเนื้อต้องโตบ่ได้ ตัวนี้ก็ถือว่าเชื่องอยู่ครับ จนอยากซนขากล้องผม งามพี่น้อง อยู่สถานที่จริงค่อนข้างงามเลย เป็นกระรอกที่ว่าค่อนข้างงามสะอาดอีก บ่มีแผล บ่มีแป้ว บ่มีแมงเลยพี่น้อง ยิ่งช่วงนี้ขนหางกำลังขึ้นพี่น้อง หางกำลังยาว หางกำลังเป็นปัวนะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ดื้อหลาย โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยมชมครับผม บ๊ายบาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับผม